สวัสดีตอนเช้าครับทุกๆคน วันนี้เราก็จะนำ อาหารเสริม มาให้ปลาที่เรา เลี้ยงไว้นะครับ เป็น จอกหูหนูครับ เป็นพืชน้ำครับ ก็จะนำมาให้ปลาหมอเทศ ที่เราเลี้ยงไว้ ได้กินนะครับ ตอนนี้ นำลงไปให้แล้วครับ แต่ว่ายังไม่เห็นปลาหมอขึ้นมากินนะครับ สงสัยจะตกใจครับ ก็ ปล่อยไว้สักพักนะครับ เดี๋ยวก็ หลังจากที่เราออกไปจากนี้ก็คงจะขึ้นมากินนะครับ เพราะว่าให้ไปทุกครั้งนี่ก็หมดทุกครั้งครับปลาหมอชอบมากเลยครับ จอกหูหนู ใส่ไป แล้วเราก็ นำจอกหูหนู เทจากกระสอบนะครับ ลงใส่ในน้ำครับ เป็นการขยายพันธุ์นะครับ ต่อไปนะครับ เป็นอาหารของปลานะครับ และสัตว์ชนิดอื่นๆต่อไปนะครับ จอกหูหนูครับ